รมณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
มหาภันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังส มาทิยามิ
อทินนาทานังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทานเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมเจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริบุริสยุคานิอานาตุเมปันเตสังโฆขอสงจงฟังข้าพเจ้า อีทังสังฆทานังกันว่าสังฆทานนี้เป็นของบรรดาญาติโยมบาสกบาสิกาผู้มีจิตศรัทธาในน้อมนำมาถวายจะได้เฉพาะเจาะจงแต่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามีได้ บัดนี้ข้าพเจ้าขอสมมติตนเป็นพระตุเทศและจะได้จำแนกแจกจ่ายแต่นี้ออกเป็นส่วนส่วน ส่วนที่หนึ่งนั้นขอน้อมนำถวายเพื่อบูชาคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนที่สองนั้นเขาถวายแต่พระอริยบุคคลสี่จำพวกมีพระโสดาบันเป็นต้น ส่วนที่สามนั้นเขาถวายแด่พระภิกษุและสามเณรที่มาประชุมพร้อมกันณสถานที่นี้ตามลำดับกันไป หลังจากพระภิกษุและสามเณรทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วขอคืนอาหารให้แก่บรรดาญาติโยมบาสกอุบาสิกา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้บริโภคกันเพื่อไม่ให้เกิดโทษเหลือจากบรรดาญาติโยมบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายขอเศษอาหารให้แก่สัตว์เดรัจฉานที่หาอาหารเลี้ยงกาย ถ้าหากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรก็จงทักท้วงขึ้นหน้าที่ท่ามกลางระวังสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธาสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันนาการระบัดนี้เถิด
ใครที่ไม่ได้ร่วมทำบุญก็ขอเชิญนะครับ ธรรมาจรวาธิปติสัมปติสนัญชลีอธิวรังอายาจทา สันติทาสตาปรัชคาทาธิกัง เทเสตุธัมมัง นุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โกทังคัตตวาสุขังเสติติ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องวิธีฆ่าความโกรธเพื่อประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใฝ่ใจในการบำเพ็ญบุญกุศล พร้อมทั้งเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมแห่งสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่า ตามธรรมดาการฆ่ากัน เบียดเบียนกันถือว่าเป็นบาป ควรละเว้น แต่การฆ่าความโกรธยิ่งฆ่ายิ่งได้บุญ ยิ่งทำลายยิ่งได้ความสุข เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่า ยอดปรารถนาของมนุษย์คือความสุข ซึ่งมีผลสืบเนื่องมาจากใจที่สดชื่นเยือกเย็นปลอดโปร่ง แต่ว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่คอยทำลายความสุขนั้น ให้สูญเสียไป นั่นคือความโกรธ อันหนึ่ง โลกเราที่ปั่นป่วนยุ่งยากตลอดมาทุกยุคทุกสมัย ก็อาศัยความโกรธมีส่วนเข้าประกอบด้วย เช่นเดียวกันฉะนั้น การค้นคว้าหาวิธี ฆ่าความโกรธจึงเป็นหนทางที่ดีมาก เพราะเราปล่อยให้ความโกรธฆ่ามามากแล้ว คราวนี้เราควรปฏิบัติ ฆ่าความโกรธเสียบ้าง จะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันเสียที เบื้องต้นนี้ เพื่อความเข้าใจง่าย ขอตั้งเป็นประเด็นตามลำดับ ว่าความโกรธคืออะไร ความโกรธเกิดจากอะไร ความโกรธให้โทษอย่างไร วิธีฆ่าความโกรธจะทำอย่างไร และเมื่อฆ่าความโกรธได้แล้วจะเป็นสุขอย่างไร จะได้อธิบายต่อไป ความโกรธ คืออาการที่ใจขุ่นเคืองใจเล่าร้อนถ้าใจของใครมีอาการเช่นนี้ ปรากฏขึ้นแล้วพึงทราบเถิดว่า นี่แหละคือความโกรธควรระวัง เพราะจะเป็นต้นเหตุแห่งความพินาศในการต่อไป ก็ความโกรธนี้เกิดจากอะไรเล่า ถ้าพิจารณาลงไปแล้ว จะพบว่าเกิดจากความไม่ชอบที่เรียกตามศัพท์บาลีว่า อรติความไม่ชอบ เป็นเหตุให้เกิดความสะเทือนใจหรือความขัดใจที่เรียกว่าปฏิฆะ จากนั้นใจจะแปรสภาพเป็นขุ่นเคืองหรือโกรธ ต่อจากโกรธก็เข้าเขตโทสะ
อืม
คือคิดทำร้าย ถ้าทำร้ายไม่สำเร็จ หรือยังไม่หายแค้น ก็จะผูกพยาบาทไว้ก่อน ส่วนโทษของความโกรธเล่า ก็มีมากมาย เบื้องต้นจะทำให้ใจขุ่นเคือง เร่าร้อน ปั่นป่วน มืดมัว ขาดความรู้ผิดชอบชั่วดี ทำให้ลืมตัว มองไม่เห็นคุกตาราง มองไม่เห็นนรก ผิวพรรณเศร้าหมอง หมดสง่าราศีไม่มีความสวยงาม กิริยาท่าทางดุร้าย กลายเป็นยักษ์เป็นมาร มีวาจาหยาบคาย น่าเกลียดน่ากลัวจริงๆ ในขั้นนี้หากระงับไว้ไม่ได้ ความโกรธก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ถึงกับวิวาททุบตีฆ่าฟันกัน ผลที่สุดก็คือ ตะรางหรือมิฉะนั้นก็กลายเป็นศพดังตัวอย่างที่มีมาแล้วนับไม่ถ้วน ส่วนประเด็นที่ว่าด้วยวิธีฆ่าความโกรธนั้นแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ วิธีกันและวิธีแก้ ขั้นแรก เมื่อโกรธยังไม่เกิดขึ้น ควรหาทางป้องกันไว้ก่อน ด้วยการหัดมองทุกอย่างในแง่ดี การปฏิบัติเช่นนี้ เท่ากับล้อมรั้วกั้นความโกรธไว้ในขั้นแรก ดังเรื่องของหลวงพ่อดี ซึ่งท่านเห็นอะไรดีไปหมด ไม่เคยดุด่าว่าใคร และท่านมักพูดติดปากอยู่เสมอว่าดีหนอ จนใครๆพากันขนานนามว่าหลวงพ่อดี วันหนึ่งท่านไปในกิจนิมนต์ บังเอิญถูกฝนในระหว่างทาง มีผู้พบเข้าจึงทักขึ้นว่าหลวงพ่อเปียกฝนหมดแล้ว ท่านตอบว่าเปียกก็ดีหนอ ชายนั้นไม่พอใจ เพราะท่านว่าเอ หลวงพ่อนี่ถ้าจะบ้า ท่านกลับยิ้มแล้วตอบว่าบ้าก็ดีหนอ เป็นอันว่าเรื่องของเรื่องก็สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพราะหลวงพ่อท่านเสกคาถาป้องกันไว้แล้ว คำกล่าวของชายนั้นจึงหมดฤทธิ์ ความโกรธไม่สามารถลุกล้ำเข้าไปปล้นหัวใจท่านได้ อีกเรื่องหนึ่งท่านพรรณนาถึงตอนที่ อาฬวกยักษ์แผงฤทธิ์ต่างๆเพื่อผจญพระพุทธเจ้าในเนรมิตเป็นลมกดบ้างฝนอาวุธบ้างตลอดจนครั้งสุดท้าย ขว้าง ผ้าโพกศีรษะไป หมายเผด็จศึก แต่อาวุธร้ายเหล่านั้นกลับกลายเป็นเครื่องสักการะบูชาไปหมด อาฬวกยักษ์จึง ก็เลยสิ้นฤทธิ์เพราะอำนาจขันติและเมตตาซึ่งเสมือนหนึ่งน้ำที่พระพุทธเจ้าทรงแผ่ไป มีอุปมาคล้ายไฟกำลังลุกถ้านำน้ำมาดับเสียไฟก็จะสงบลงได้โดยฉับพลัน แต่ข้อสำคัญกลับไปใช้น้ำมันกันเสียหมด จึงได้ผลปรากฏเป็นเถ้าถ่านดังที่เห็นอยู่ทั่วไป ทั้งสองเรื่องที่แสดงมานี้ เป็นตัวอย่างแผนการ ต่อต้านความโกรธในขั้นแรก หากขั้นนี้ยังรับไม่อยู่ความโกรธยังมีกำลังเล็ดลอดเข้าไปได้ ตอนนี้ต้องใช้แผนขั้นที่สอง คือแก้ด้วยความใคร่ครวญด้วยปัญญา หรือเคลือบอารมณ์ พยายามใช้ความคิดอย่างมีเหตุมีผล พิจารณาถึงโทษของความโกรธ จำเดิมแต่ทำให้ใจวิปริตเล่าร้อน กระวนกระวายเสีย สุขภาพหมดเสน่ห์ก่อการทะเลาะวิวาทและความพินาศอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน หรือจะตั้งปัญญาถามตัวเองว่าความโกรธเคยให้คุณประโยชน์อะไร ลองค้นไปเถิดจะไม่พบเลยมีแต่ให้โทษอย่างเดียวเท่านั้น ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ จะโกรธไปทำไมเสียเวลาเปล่า รวมความว่าเมื่อได้นำสติปัญญาเข้าไปช่วยแล้วใจที่ขุ่นเคือง ก็กลับเป็นปกติ อย่างที่พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ทรงปฏิบัติมาสมัยเมื่อประทับอยู่ที่เขาวงกต ตอนชูชกพราหมณ์ของสองกุมารได้แล้วแกเฆี่ยนตีอย่างทารุณที่สุด อันเป็นภาพสะเทือนพระทัยอย่างรุนแรงทรงดำริว่า ฆ่าพราหมณ์นี้เสียเถิด แต่เดชะบารมีที่ขณะนั้นพระปรีชาปัญญากลับบังเกิดขึ้นทันที พระบรมราชฤาษีจึงยั้งพระทัยไว้เสียทัน ซึ่งท่านแต่งพรรณนาความตอนนี้ไว้อย่างไพเราะว่า เสมือนหนึ่งพรานเบ็ดมาตีปลาที่หน้าใส ไซในที่นี้หมายถึงเครื่องดักปลาชนิดหนึ่ง บรรดาปลาจะเข้าไปให้แตกซ่านตัวเราผู้ทำทานเหมือนตัวปลา พระโพธิญาณ ในภายหน้านั้น คือไซปรารถนาจะเข้าไป จึงยกพระลูกให้เป็นทานบารมี พระลูกทั้งสอง สีดังกระแสสินพราหมณ์ประมาทหมิ่นมาดาตีเหมือนกระทุ่มวารี ให้ปลาตื่นและอีกตอนหนึ่งหลังจากที่พระองค์ทรงพระดำริจะฆ่าพราหมณ์
ระวังเลย
แต่พระปัญญาเกิดขึ้นมาช่วยไว้ทัน ท่านพรรณนาไว้อีกว่าเท้าเธอก็ตั้งสมาธิระงับดับพระวิปโยชน์กั้นความโศกสงบแล้วพระพักก็ผ่องแผ้วแจ่มใส ดุจทองอุไรทางแท้ อันบุคคลแกล้งรอแล้วมาวางไว้ในพระอาสม ตั้งแต่จะเชยชมพระปิยบุตรท่านบารมี นี่คือตัวอย่างแก้ความโกรธด้วยวิธีใช้ปัญญา อีกอย่างหนึ่งความโกรธ จะทำให้เกิดการระคายเคืองในใจ เปรียบเสมือนผงเข้าตา ถ้าเป็นเช่นนี้จะต้องเปลี่ยนวิธีเคลือบอารมณ์ คล้ายกับเรื่องของหอยทะเลบางชนิดที่เล่ากันมาว่าเวลามันกินอาหาร บังเอิญมีกรวดทรายพัดเข้าไปในปาก กรวดทรายนั้นจะก่อความระคายเคืองแก่อวัยวะบางส่วน ของหอยนั้นเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้น ธรรมชาติจึงขับน้ำยาชนิดหนึ่งออกมาเคลือบกรวดทรายนั้น จึงหายระคายเคืองและนี่เอง คือที่มาของไข่มุกซึ่งมีค่าสูง ความจริงว่าถึงกรวดทรายก็ดี หรือน้ำยาในตัวหอยก็ดี ไม่มีค่างวดอะไร แต่เมื่อมาผสมกัน ได้ส่วนถูกใจ ของผู้ต้องการแล้วกลับกลายเป็นของดี มีค่าไปได้ คือเรื่องต่างๆที่บางคนเห็นรุนแรงเผ็ดร้อน หากจะได้ ใช้วิธีเคลือบเสียบ้างอย่างหอยมุกแล้วความยุ่งยากเดือดร้อนต่างๆดังที่ระบาดอยู่ทั่วไปนั้น ก็จะไม่มีขึ้นได้เลย เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ จึงขอนำท่านให้รู้จักกับพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระปุณณะ ครั้งหนึ่งท่านเข้าไปทูลลาพระพุทธเจ้าเพื่อเดินทางไปเมืองสุนาปรันตะ พระบรมศาสดาตรัสท้วงว่า ชาวเมืองนั้นดุร้ายมาก เธอไปแล้วอาจมีอันตรายได้ ท่านทูลว่าข้าพระองค์เตรียมป้องกันไว้แล้ว จึงตรัสว่า ถ้าไปแล้วถูกชาวเมืองพากันด่าเธอจะทำอย่างไร ทูลว่าข้าพระองค์จะคิดว่าเขาด่าก็ยังดี กว่าเขาตี ตรัสว่าถ้าเขาตีเล่า ทูลว่าข้าพระองค์จะคิดว่าตีดีกว่าฆ่า ตรัสชักต่อไปว่าถ้าเขาฆ่าเล่า ทูลว่าถึงกระนั้นข้าพระองค์ ก็ยังภูมิใจว่ายังดีกว่าคนที่ฆ่าตัวตาย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสประทานสาธุการว่าดีละ ถ้าเช่นนั้นเธอไปได้ปลอดภัยแล้ว ตามตัวอย่างนี้ ถ้าเราจะนำมาปรับปรุงให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ ก็จะเกิดประโยชน์มากทีเดียว สมมุติว่า คนใช้ทำถ้วยแตก ท่านที่เป็นนาย แต่ยอมเป็นทาสของความโกรธ ก็จะเกิดใจเป็นพิษขึ้นมาทันที หน้าตาบูดเบี้ยว น่าเกลียดน่ากลัว พ่นพิษออกมาเป็นคำดุด่า ว่าหยาบๆถ้าความโกรธกำเริบ ก็จะถึงกับลงโทษกันเป็นการใหญ่ ทีนี้ ถ้าเราจะคิดเปลี่ยนวิธีใหม่เป็นเคลือบอารมณ์ โดยคิดว่า ช่างเถอะของมันแตกได้ ถึงตัวเรา ไม่ทำแตกทำลายไปเหมือนกัน หรือจะคิดว่าเราก็เคยทำแตกมาแล้วเช่นกัน ให้อภัยเสียเลย ใจจะได้สบาย ทางที่ดี ถ้ามีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นควรชี้แจงตักเตือนอย่างใจเย็นๆดีกว่าจะเอาแต่โมโหโทโส ปั้นหน้ายักษ์เข้าใส่กัน ไม่ได้ประโยชน์อะไร เท่ากับจุดไฟเผาตัวเอง หรือคล้ายแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เดือดร้อนเปล่า เหนื่อยเปล่าแถมยังต้องอับอายขายหน้าประชาชน เสียศักดิ์ศรีของชาวพุทธที่ใจเบา โกรธง่ายไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจเสียบ้างเลย ดังได้กล่าวมาแล้ว ว่าความโกรธคือมหาโจร ตัวฉกาจที่มาปล้นความสุขของเราไป ฉะนั้น ผู้ที่ฆ่าความโกรธได้
ทะเบียน
จึงประสบความเยือกเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งสมจริงตามพุทธภาษิตในคัมภีร์ สคาตวรรคสังขยุตตนิกายซึ่งได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่าโกทังคัตตวาสุขังเสติแปลว่าฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุข ด้วยเดชะ
น้องข้าว
นุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย
ข้าว
และบุญกุศล ที่ได้กระทำไว้ จงมาประชุมพร้อมกัน ดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่มา
เดี๋ยวเอา
ประชุมพร้อมกัน
ผลไม้ไว้ให้เด็กหน่อยนะ
ใน
ใส่หม้อไว้ให้เด็กหน่อย
สถานที่นี้
เวลานี้คนละลูกเด็กคนละลูก
จงเจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล
เด็กคนละลูก
สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันท่านพึงประสงค์ จำนงหมายทุกประการ อาตมาภาพได้วิสัชนามาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนา ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เดี๋ยว เคยทำนี่
โยนนู่นแหละเดี๋ยว ไว้ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวก็เขียนนู่น
เอาขนุนน้ำพอดไม่เอาขนุนเลย ดูเฉยๆอุ้ย เดินเทปไปเดิน ก่อนที่พระจะยะถาสัพพีให้พรนะเขาเวลาโยมสักครู่นะวันนี้นะ เพราะว่ามีโยมมาร่วมบุญกับทางวัดในไร่ หลายคณะนะวันนี้นะ ขอ อนุโมทนาบุญเจ้าภาพช่อฟ้านะช่อที่7นะ ช่อที่7เป็นของคุณป้ากิมหอลีเซ็งเฮง นะก็มาร่วมบุญกับทางวัดในไร่ 100,000 บาทนะโยมนะ สาธุ อนุโมทนาบุญนะตอนนี้ช่อฟ้าของเราก็ ครบทั้ง10ช่อถวายมาแล้ว8ช่อนะก็เหลืออยู่2ช่อที่ยังไม่ได้ถวาย เมื่อวันที่17ที่ผ่านไปก็ได้ไปโอนปัจจัยค่า สร้างซุ้มประตู 300,000 กับอีก 50,000 บาทนะงวดที่14ตอนนี้เหลืออยู่อีก1งวดก็คืองวดที่15นะงวดที่15นี้เราต้องจ่ายอีกประมาณ 500,000 บาทเป็นงวดสุดท้ายนะ ตอนนี้ก็หน้าบัน เสร็จแล้วนะเห็นชื่อของวัดในไร่แล้ว ทางด้านหน้าด้านหลังนะด้านหลังนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดิปลอดภัยนะ ด้านหลังข้อความนะอาตมาก็ ให้โยมเขา ทำแบบนั้นนะเป็นการอวยพรก่อนกลับนะ ก็เสร็จไปจ่ายไป 350,000 บาทนะก็เหลืองวดสุดท้ายก็คือ 500,000 บาทนะตอนนี้เรามีเงินติดบัญชีอยู่ที่ ธนาคารกรุงไทย 460,000 บาทนะ